ตอนแรกผมก็กะว่าจะไม่รับขายบ้านนอกพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร แต่ทีมงานที่คัดซับส่งรูปแปลงนี้มาผมบอกขอนัดด่วนเลยเพราะว่าสวยแล้วก็ดูราคาดีมาก ที่แปลงเนี้ยอยู่ที่บางคนทีสมุทรสงครามนะครับ จุดเชื่อมต่อระหว่างอัมพวากับดำเนิน จะว่าไปแถบเนี้ยก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ อยู่ไม่ไกลจากสวนเสือดำเนินนะครับ ดูในรูปที่ส่งมาว่าสวยแล้วมาดูของจริงยิ่งว้าวกว่าครับ เป็นตัวบ้านไม้นะครับ แต่ด้านล่างเนี่ยเป็นปูนที่พี่เขาทำเพิ่มเข้ามา การตกแต่งภายในไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วพี่เขากะจะมาอยู่เองเนี่ยมีสระว่ายน้ำไว้ให้ลูกเขาเล่นด้วยนะครับมาดูบรรยากาศรอบๆที่เราถ่ายมาให้ชมนะครับ มันร่มรื่นมากแล้วก็เป็นสวนมะพร้าวด้วย และที่ผมบอกว่าของแถมเยอะเนี่ยดูเลยครับ มีบ้านที่จริง ๆ พี่เขากะว่าจะทำเป็นรีสอร์ทนะ มีอยู่ 3 หลังรวมมูลค่าที่ซื้อมาเนี่ยก็เกือบล้านแล้วครับเนี่ยพี่เขาบอกว่าถ้าขายไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ทำเป็นรีสอร์ทต่อครับดูเมื่อกี้ต่อเติมห้องน้ำด้านหลังแล้วนะนี่ถ้าใครมาซื้อเขายกให้หมดเลยนะครับพี่เจ้าของเขาเนี่ยเป็นคนกรุงเทพนะครับตอนซื้อมาตอนแรกก็คิดว่าจะได้มาบ่อยแหละแต่ตอนหลังไม่ค่อยได้มาครับก็เลยขอส่งต่อให้กับคนแถวนี้ดีกว่า ดูภาคพื้นดินว่าสวยแล้วเรามาขึ้นโดรนกันดีกว่าครับได้มาดูมุมกว้างๆของบ้านหลังนี้ ที่ตรงนี้สามารถต่อยอดได้หลายอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเดินทางสะดวกมากเลย ด้านหน้าที่เนี่ยติดถนนเส้นซอยเข้ามาจากร้านพบรักคาเฟ่เข้ามาในซอยไม่เกิน 200 เมตรก็ถึงแล้วครับถ้าคุณผู้ชมดูภาพตามผมอยู่ก็คงจะรู้สึกสดชื่นมากเลยครับมีต้นมะพร้าวอยู่ประมาณ 80 ต้นนะครับสามารถเก็บลูกได้แล้วทุก 20 วันมีรายได้เข้ามาด้วยครับถ้าใครดูและชอบมันโดนใจอยากเข้าไปดูติดต่อเรามาได้เลยครับบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับ